สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราเนี่ยมีกล่องสุ่มมาแกะกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็กล่องสุ่มที่ได้มานะคะ ก็ได้มาจากเมกาพลาซ่านะคะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะทั้งหมดสี่จุ่มก็คือจะมีเป็นบาร์บี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นของพ่อไม่แน่ใจมันเป็นอะไรมันเป็น feel เหมือนแบบว่าพวงกุญแจที่เป็นเหมือนผ้าต่อทุกคนเป็น feel เหมือน custom แล้วก็มีเป็นของดิสนีย์นะคะ
อืม
เป็นมิกกี้เมาส์แล้วก็จะเป็นน้องเท็ดดี้ลูลูเป็นน้องหมู
ค่ะ
ก็คืออันเนี้ยจะมีเป็นพวงกุญแจสามแล้วก็เป็น feel โมเดลหนึ่งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยทุกคนในบ้านอยากได้หนูส่วนอันนี้ของพ่อนะคะ แล้วก็อันนี้น้องฟิวเป็นคนเลือกมาน้องจะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะทุกคนคือเป็นพวงกุญแจแล้วแบบ
อือหือ
ตัวจริงน้องฟิวไปเห็นมาน่ารักมาก
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยมันฮิตมานานมากๆแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่ประมาณปีก่อนได้จะเป็นน้องหมีลูลูเป็นหมูหมีหมูใช่คือน้องฟิวอยากได้มานานแล้วแต่ว่าเอ้ยไม่กล้าซื้อนะคะทุกคนก็แบบกลัวซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะคะแต่เนี้ยเอ้ยราคามันลดลงมาแล้วก็เอ้ยเอาหน่อยละกัน
แต่เราไม่เคยซื้อ อืม
อุ้ยตอนเนี้ย
ค่ะ
art toy เนี่ยราคาแบบลงเยอะมากเลยนะ
ใช่รีบเก็บนะคะทุกคนเผื่อแบบตัวไหนแหล่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ น้องฟิวพ่อรู้เลยเอาอันไหนมั่ง น้องฟิวจะเอาหมู
ๆตัวนี้
กับที่แม่ถืออะอ้าวให้แม่เฉย อะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่น้องหมูน่ารักมากจริงๆน้องฟิวก็แอบอยากแกะหมูแต่ว่าเอาสองอันนี้ที่เลือกดีกว่าสองนี้เราได้มาจากร้านร้านแรกเลยอะทุกคนอยู่ประมาณชั้นสองมันจำชื่อไม่ได้ดีทอยไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่นั่นแหละนี่
เข้ามาใหม่เลยนะอืม
ถูกต้องคืออันเนี้ยได้บล็อกใหม่เลยนะคะทุกคนแล้วคือลองจับดูแล้วอาจจะเป็นอุ้ยเราไม่บอกดีกว่าไหนเดี๋ยวมันจะไม่ออกเก็บมุมมิไว้อันนี้ของน้องฟิวนะคะเป็นมิกกี้เมาส์กับบาร์บี้
โอเค
ของแม่เป็นอะไรคะไหนน้องฟิวอยากรู้อันนี้คือตัวอะไรอ่านไม่ออกเหมือนกัน
เฮ้ยพ่อชอบมากเลยนะ
เนี่ยมันน่าจะเป็นชื่อจีนเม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 
อ่ะพ่อบอกเลยถ้าตัวนี้แกะออกมาจะเห็นพ่อห้อยกระเป๋าแน่นอนนะครับ
โอ้แต่ตัวนี้น่ารักนะ
ใช่ น้องเป็น feel เหมือนแบบว่าเป็น
ไหนฮะ
นี่นี่นี่ตรงนี้
สัตว์ที่เป็นเหมือนงาน custom เหมือนทุกคนมันเป็นเหมือนแบบ
สามสี
ตุ๊กตาที่แบบโดนตัดเย็บอะไรอย่างนั้นอะ
อืมใช่ครับ
แล้วก็มีกระดุม
ถูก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 แล้วก็น่ารักนะทุกคนสีมันแบบไม่ได้แฟนตาซีจ๋า
อืม
มันเป็นสีแบบเข้มๆ dark ๆหน่อย
อ่ะได้ค่ะ
ส่วนส่วนลูกหมูนี่แม่อยากได้สีครีม นี่ นี่ได้สีอะไร
หนูอยากได้สีไหนก็ได้ค่ะมี secret ไหมเราเอาของใหญ่เลยนี่หรือเปล่า
นี่เหรอสองตัวนี้เหรอ
ไหนฮะ
ไม่แน่นะอาจจะใช่
อ่าโอเค
ไม่มีใครตก
มาใครแกะก่อน
ยิงชุบ ยิงชุบ
<laughs> เรารู้
แม่แกะสอบจุ่มเลย เออ
อ่ะโอ้ ตั้งแต่ไปตึกมิกแล้วทุกคนตั้งแต่แม่ได้สิทธิจุ่มที่สามแล้ว
เราก็ได้แกะด้วย
<laughs> ดูสิหัวเราะฟิวดูหัวเราะถูกใจ
เขาดึงชิงอะแกะเร็วๆห่วย
โอเค แกะตัวนี้ก่อน
จริงเนี่ยแม่เอาตัวของพ่อก่อนเลยนะ
อ่าแม่ เออแม่อยากได้ตัวเนี้ย ถ้าได้ขอ
อะไรของพ่อไม่ใช่เหรอกล่องเนี้ย
ไม่ถ้าถ้าแม่แกะได้ตัวเนี้ยแม่เอา
ตัวไหนคะ
ตัวนี้ตัวนี้
เป็นจิ้งจอกเหรอพ่ออยากได้ตัวไหนหนูว่าตัวนี้สวย
อ่าสามสี
คือพ่ออยากได้ทุกตัวบอกเลย
อ้าว
เออไม่รู้ถ้าแกะตัวนี้ได้แม่เอา
อ่ะโอเค
อ่ะแกะค่ะ
โอเคมาลุ้นกันว่า
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
อะไรไม่ไม่ไม่มี <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้
หมู
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับทุกคน คือจะบอกว่าตัวจริงอะสวยมากนะ
ใช่
พอเข้าไปแบบอุ้ยเห็นเลยแม่
เฮ้ยแกะมาเห็นเลยอะแม่
ไม่ใช่เห็นแค่อะไรน้องอยู่
อ๋อ เฮ้ย
เห็นแค่อะไรเห็นแค่อะไรอุ้ย
ไหนขอดูหน่อยเป็นไงแม่แพ็กเกจเขาเฮ้ยแพ็กเกจเขาแบบเหมือนเป็นม้วนฟิล์มอะฟิล
เป็นไปได้เป็นไปได้
อืม
อุ้ย อุ้ย
มีการ์ดเหรอเฮ้ยจริง
มี
อย่าบอกนะได้ตัวของแม่
ไม่รู้
เฮ้ยให้แม่คำก่อนเออคำคำก่อนคำก่อน
แกนะ ไม่ต้องคำอ่ะ
แค่นี้พอแค่นี้พอห้ามดูห้ามดู
เอาไม่มีหูอ่ะ อันนั้นมันมีหูอ่ะ
<laughs>
มันก็มีหูทุกตัวแม่ แกะแกะแกะ
หรอ
เดี๋ยวมาลุ้นกัน ฟึบ
ได้ตัวที่หนูบอกว่าสีสวย
ไหนฮะ
เออนี่
ได้ตัวที่หนูบอกอยากได้
เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักนะสีเขาอ่ะ
น้องเป็นเหมือนวัวทุกคน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูที่พ่อบอกว่า
อืม
พ่ออยากได้ตัวนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
คือมันเหมือนตัดแปะเหมือนฟิลบอกอ่ะนี่ไง
มันเป็นเหมือนผ้าต่อทุกคนเหมือน custom อ่ะ
ใช่ น่ารักนะ
ใช่
น้องน่ารักมากเลยนะครับ นี่เดี๋ยวพ่อไปทำพวงกุญแจนะ
อ่ะ
วันนี้จะได้เห็นพ่อถาห้อยเร็วๆนี้นะครับ
อ่ะ
ใช่เดี๋ยวเอาไม้เอาคุณจะห้อยใส่นี่ให้
โอ้โห
อืมน่ารักนะฟิลอ่ะฟิลถือก่อนค่ะ
อันนี้การ์ดเขาค่ะ
ใช่อ่ะน่ารักน่ารักแม่
อืม
เดี๋ยวขอห้อยนี่
ไหนขอดูการ์ดหน่อย
สีเขาแบบว่าเหมือนคล้ายๆสีของแมวเลยนะขนเขาอะเออ
ใช่ครับแม่ เอออย่างเงี้ยดี เอาไปทำพวงกุญแจรถใช่จะได้ไม่เลอะนะครับ มาแล้วหนึ
โอ้ยแต่หน้าน้องหวานมากเลยนะ
่ง ไหนฮะ
ใช่
ดั้งเขาเป็นอะไรคะเนี่ย
น่าจะแบบติด
สกอตเทปสติกเกอร์ไม่ใช่ปัตเตอร์เออ
พัดพัตเตอร์ อันนี้เอาหน้าออกไม่ได้หนูว่าเอาออกได้
นี่ไง แล้วที่เป็นกระดุมอ่ะ
อืมขอดูหน่อยค่ะ detail ว่าเป็นไง
อืม
เนี่ยมันเหมือนแบบตัดแปะอะแม่มันน่ารักนะ
เนี่ยดูอย่างตรงหูเขาใช่
นี่ดูหูเขาเด็กเออ
มันจะแบบมีผ้าข้างใน
ก็เป็นแบบว่าลายสก๊อตป่ะ
ไม่เหมือนใครนะ ยิ่งตัวโชว์อะแม่น่ารักมากนะครับ
อืม
ไม่ชอบพ่อชอบตัวโชว์
ใช่ค่ะ
สีชมพูใช่ไหม
อ่ามาได้มาแล้วหนึ่งจุ่มนะครับ อันนี้พ่อบอกเลยพ่อขอนะ
โอ้ยต่อไปของแม่อีกแล้วทุกคนเมื่อไหร่ ของหนูรออยู่แน่
ไม่เป็นไร รอไว้ท้ายๆเลย
โอ้ยโอ้โหไม่คุ้มเลย
มาแกะน้องหมูกัน
อยากได้ตัวไหนแม่
อยากได้ตัวนี้หรือไม่ก็ตัวสีขาวนี้
น้องคือเท็ดดี้ลูลู
อืม
ก็คือเป็นหมูเท็ดดี้ที่อยู่ในตัวลูลู
เอามา
ครั้งแรกที่ได้แกะสองกล่องทีเดียว
แล้วก็จบคลิปเลยปะ
เอ้ย
อุตส่าห์ตื่นรีบแต่งหน้าลงมาเลยเนี่ย
เอ้า
เห็นเล
เอาเห็นเลยเหรอแม่
ย
ได้สี
เขียว
โอ้ย
หวานมา
เอา อะแม่น่ารัก
ก ดูสิ
เฮ้ย
ดู อันนี้น้องชื่อ Tender Teddy
เฮ้ย
น่ารักนะ
ดูการ์ดหน่อย
แม่สีชมพู
อุ้ยคาตาล็อกหมู
เนี่ยฮะ
น่ารักกันเลย
อุ้ยน่ารักนะแม่
เออ
อุ้ยทำไมอยู่ๆช่วงนี้เราได้แต่สีชมพูเนี่ยทุกคน
เออ
ตั้งแต่ลุงบ๊อบแล้วบ๊อบก็ได้สีชมพูเป็นหมู
เฮ้ยบาร์บี้อาจจะได้สีชมพู
เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ย
บาร์บี้ก็สีชมพู
ก่อน
อะไร
เขาเป็นหมีหรือหมูเนี่ย
น้องเป็นหมูที่ใส่ชุดหมีเท็ดดี้
อ่า
<laughs>
ชื่อก็บอกอยู่เท็ดดี้ลูลูหมีเท็ดดี้แ
อ่า
อ๋อ
ต่เป็นน้องหมู
วิ่งงานเขาดีนะฟิล
เออ ใช
ใช่ คือแบบส่วนใหญ่ไปไหนอะไรเงี้ยก็เห็นคนห้อยกันนะ
่
ขอดูข้างหลังหน่อยครับแม่
อืม เดี๋ยวเราจะทยอยเปลี่ยนห้อย
อืมมีเป็นร้อยเลยสลับกันไม่ถูกเลย
เฮ้ย จริงใช่อุ้ยขนเขานุ่มนะ
ดมซิไม่กลิ่นไหม
ไม่มีอุ้ยแต่ขนนุ่มมาก
แต่การน่ารักนะทุกคนเป็นอย่างเงี้ย
อืม โอเคไปนั่งดูน้องฟิวแกะของเขาแล้ว
อืมน่ารักนะครับ
มาค่ะทุกคนถึงเวลาของเรา มา
ขอดูอันนี้หน่อย
โอ๊ย
<laughs>
มาหนูจะแกะบาร์บี้ก่อน แล้วเราค่อยเก็บมิกกี้ไว้สุดท้ายเพราะหนูอยากแกะมิกกี้
อ้าว
อันนี้คือใหม่ล่าสุดเลยปะ
ใช่ของ
ใช่
Pop Mart เลยนะคะทุกคนนี่ Pop Mart Pop Mart ก็จะเป็นบาร์บี้สไตล์ไอคอนนะคะ
ไม่เห็นตัวโชว์มันสวยมากเลยเนาะ
อืม แต่จริงๆอะในเนี้ย ที่โอ๊ยไม่พูด <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ออกนะคะทุกคนแต่จากลองจับแล้วเนี่ย
อ่า
อาจจะใช่
อืม อืม
ใช่สิ่งที่เราต้องการ
มาแกะค่ะ
ฟรึบ
อุ้ยเสียงได้เหรอฟิล
เสียงได้
เอ เอสเอ็มอาร์
อืม
อันนี้ต้องลองคลำก่อนว่าน้องอยู่ในถุงหรือว่าอยู่ในไหนอ่ะอยู่ในถุง
เออ
เฮ้ยมันจะมีอะไร เอาอะไรลงไปก่อน ทุกคนหนูว่ามันอาจจะไม่ ไม่รู้อะ
ยังไงฮะ หนูอยากได้ตัวไหนก่อนหนูยังไม่บอกเลย
อยากได้บัลเล่ค่ะ
ขอดูข้างกล่อง
เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็น เดี๋ยวมันไอ้นั่น
อ๋อ อ๋ออ๋อตัวไหนตัวไหนตัวไหนบัลเล่
คือถ้า บัลเล่เนี่ย
อ่าโอเคถ้าบอกบัลเล่ก็ไม่ได้แล้วแหละ
เห็นไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่จับหน่อยเหรอ
ไม่จับเลย หนึ่ง สอง
ฮะ
แมวแหวะอุ้ยคือตัวอะไรอ่ะ เหมือนลาพันเซลเลยทุกคน คือตอนนี้กำลังเก็บอาการอยู่ว่าตัวเองเสียใจ คือรู้
ตอนนี้
น้องคือบาร์บี้ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะคะ Totally Hair Barbie คือตอนเนี้ยกำลังเก็บอาการอยู่ โอ้ยทุกคนมันก็น่ารักอยู่
<laughs> ผมนี่เป็นเส้นมาม่าเลยนะออกมาเนี่ย
จริง ผมยาวมากนึกว่าลาพันเซลทุก
นี่
เฮ้ยแอบเสียใจเล็กๆ ไม่เล็กก็เสียใจเลย
<laughs> ไม่มีเสียงกรี๊ดเลยอะดึงออกมาเหงาเงียบปิดเลย
คือละ
<laughs> ดูแม่หัวเราะ
เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน
เฮ้ยแต่ก็สวยอยู่นะสวยอยู่นะแม่
ขอตั้งก่อน
อืมแต่ไอ้ผมเขาเหมือนมาม่ามากเลยนะ
ใช่เมื่อกี้ดึงออกมาพ่อก็มองเอ้ยมันแถมขนมมาม่าเหรอหรือยังไง
ลอนมามาก
แถมเต้นมาม่า
ใส่ยังไงเนี่ย
เออ มือไม้สั่นหมดแล้วฟิวบอก
เครียด
เลือกแล้วเลือกอีกนะ
จริง
อุ้ยน่ารักแม่งานดีและสวยมากนะครับทุกคน
อย่าหมุนห้ามหมุนตึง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 
ใช่ค่ะ
ก็คือบาร์บี้ตัวเนี้ยประมาณช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าสองนะคะ แม่ก็ประมาณสิบสองขวบ
อือหือ
สวยนะ
นี่ก็จะผมยาวมาก
ขอดูการ์ดค่ะน้องฟิล
นี่
การ์ดก็สวยนะทุกคน แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเงียบๆจัง
โอ๊ย
ใช่
แอบใจหายเล็กๆ
เขาชื่ออะไรนะฟิล
บาร์บี้ค่ะ
ไม่เขามีชื่อไหม
บาร์บี้เป็น Totally Hair ค่ะ
เนี่ยนะคะ hair ก็คือผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือมันก็เป็นบาร์บี้ทุกตัวทุกคนแค่แบบมันเป็น
อืม
เขาชื่อบาร์บี้อืม
ชื่อรุ่นเฉย
แต่จริงๆเวลาเอามาดูในการ์ตูนเขามีชื่อของเขาแยกอีกนะ
ๆไม่แต่นี่บาร์บี้ค่ะ
เขาเขาเรียกบาร์บี้
อ๋ออันนี้ก็คือบาร์บี้
ใช่อันนี้คือ
อ่
เลย
คอลเลคชันบาร์บี้
า
อันนั้นก็คือพวกแบบลาคงลาเคลน้องเชลซงเชลซีต่างๆ
อืม
เออเขาชื่อบาร์บี้
นานาแต่เนี้ยก็คือแต่เนี้ยคือบาร์บี้
ไหนฮะอ๋อนี่เลยแต่ว่าแยกออกมาเป็นปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช
ใช่่
โอ้โหทุกคน
โอ้โหเศร้า
อยู่แค่ตรงเนี้ยห่างกันอยู่นิดนึงเนี่ย ทำไม อาจจะเป็นกล่องข้างๆ
อ่า
นั่นแหละค่ะทุกคนไม่เป็นไร เราต้อง move on นะคะ เราต้องไปต่อชีวิตเราต้องไปต่อเพราะเรายังมีอีกจุ่มหนึ่
<laughs> เย
ง
้
อันนี้ก็เป็นของ Pop Mart เหมือนกันนะคะ เป็น Mickey Mouse Family
ตัวจริงสวยมากแม่อันเนี้ย
เป็น Q Together Keychain ใช่
อืม
มีอะไรมั่ง
ก็จะมีเป็นมิกกี้มินนี่นะคะพลูโตโดนัลเดซี่กูฟี่แล้วก็ชิปกับเดล แล้วก็ secret secret ที่เขาบอกเป็นเป็ดมีหนึ่งในเก้าสิบหก
ว้า
อืม
ว
เอาจริงนะ พูดเลยละกัน น้องพี่อยากได้สองตัวนี้ อยากได้โดนัลด์ดักกับเดซี่
ไม่ได้
อันเนี้ยแล้วพี่เขาเปิดจุ่มใหม่ให้เลยนะ
แต่แม่อยากได้ตัวนี้
แล้วพี่เขาบอกว่ามันเบา หนูก็เลยหยิบกล่องเบาๆมา
ถ้าแม่ ถ้าได้ตัวนี้ไม่เอานะ
ไม่อะไรไม่เกี่ยว
<laughs>
มาค่ะทุกคน เราจะมาจุ่มกัน แต่ว่าแพ็กเกจสวยมากเลยนะ ดูข้างบน มีแบบ
Pop Mart เลยนะครับ
ใช่ดูแบบ อืม ดูมีลูกเล่น มา
แกะ
เริ่มอย่าคาดหวังนะคะทุกคนเดี๋ยวผิดหวัง
ไหนบอกว่าใส่เสื้อสีฟ้ามาเราจะ
ชุบ อืมจริงๆเราถ่ายวันศุกร์สีฟ้ามงคล ไหนไม่เห็นออกเลย
เอาแม่ก็ใส่สีฟ้านะ
แม่ก๊อปหนู
เอาแม่ใส่ก่อน
อุ้ยยังลุ้นนะครับทุกคน
แพ็กเกจไม่ไหวละ
ทำไม
แกะยากเอ้ย
หุย
งดคลำนะคะ หนูว่านะมันมีดวงจะได้ตัวเนี้ยกูฟี่นะ
จริง
รู้สึกรู้สึกวันๆอะ
จับแล้วทายหน่อยไหม
ไม่ไม่ทายเดี๋ยวมันไม่ลุ้น
ทำยังกระจับแล้วรู้
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยมีสีแดงด้วยเอาแล้ว
ทำไมตัวที่หนูอยากได้มันไม่มีแดงๆนะ เอ้ยแต่มันมีสีขาว หรือว่าอาจจะเป็นมินนี่ไม่ก็มิกกี้
เอาแล้ว เอาแล้ว
คือตอนนี้เราจะพิจารณาจากสี
แม่ว่ามินนี่ <laughs> แม่ได้แน่
มีแดง เพราะมีแดงมีขาว
<laughs>
แดงกับขาวหรือว่า อาจจะเป็นมินนี่
ใช่ไหม
สองตัวเนี้ยตัดออกไปแต่ว่าตัวเนี้ยมีสิทธิ์อยู่แดงขาว
เอ๋ปลอบใจตัวเอง
ว้าย
<laughs>
เมื่อกี้มันแอบไปชะเง้อดูแล้วเห็นแล้วทุกคน
มินนี่
โอ้โหชะเง้อไม่เห็นการ์ดโอ้โหอ่านี่นะครับน้องมินนี
เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉันไม่รู้ว่าแต่รองเท้าน้องน่ารักนะ
่
อันนี้ก็แอบ อันนี้คือเก็บความรู้สึกอยู่นะคะทุกคน
น่ารักฟิล
ถ้าไม่เปิดมา โอ้โห เกลือเลยอ่ะทุกคน เกลือสองจุ่มเลยอ่ะโถไม่มีคำว่าใกล้เคียง
อันนี้เลือกเองด้วยนะ
จริง นี่ชดา เดี๋ยวหยิบการ์ดมาก่อนการ์ดน่ารักนะ
เห็นการ์ดแล้วครับเมื่อกี้
ใช่คือตอนแรกแบบเอ๊ะลืมไปว่ามันมีการ์ด <laughs> ก็เลยเจอเลยนะคะทุกคนนี่ตาดา
อ่า ไว้เขียนชื่อได้นะนะ
เขียนแบบเอ้ยมอบเป็นการ์ดให้คนนู้นคนนี้ได้
อืม
น่ารักน่ารัก
detail เป็นไงคะ
เนี่ยคือตรงมือเขาจะเป็น feel เหมือนอะคริลิกอะทุกคน แบบมันก็ไม่เชิงนิ่มแต่ก็ไม่เชิงไม่นิ่มเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็หน้าเขาก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนมีแบบอืมจมูกจมูกงอกมาข้างหลังก็ไม่มีอะไรค่ะก็มีธงมีแท็ก
อืมชุดเขาก็
ใช่คืออันเนี้ยไซส์พอๆกับลาบูบูเลยนะ
อืม
ไซส์ใกล้ๆกัน
น่ารักดีนะเพราะว่า
ใช่อืมแต่
ค่ะ
ได้ใครคะเนี่ย
ได้มินนี่ค่ะแต่ถ้าได้โดนัลด์ดักมันก็จะดีกว่านี้
ไม่ ได้ใคร
อะไร ดูเขาดูเขาทุกคนแต่เอาจริงๆนะหนูว่าจุ่มต่อไปต้องมีเพราะหนูอยากได้สองตัวนี้ทุกคนคือเห็นตัวจริงแล้วมันน่ารักมากเห็นแบบโดนัลด์ดักตัวจริงอะสวยมาก
ที่จริงอ่ะหนูไปขอซื้อเขาก็ได้นะ
จริงแต่ว่าเราเอามาสุ่มไงทุกคนก็ต้องสุ่มให้ทุกคนดูผิดหวังบ้างอะไรบ้างแต่อันนี้แอบจะผิดหวังเยอะไปนิดนึง
อืม
<laughs> ก็นั่นแหละไหนมาดูซีสี่จุ่มในวันนี้อุ้ยงั้นหนูแลกกันเอาหมูลูลูไหมหนูเอาเอง นี่ก็จะมีทั้งหมดสี่จุ่มนะคะในวันนี้มีบาร์บี้นะคะเท็ดดี้ลูลูแล้วก็เป็นน้องตัวนี้นะคะงานจริงแล้วก็เป็นมิกกี้ and มินนี่นะคะทุกคนประมาณนี้เลยอันนี้คือเป็นส่วนน้อยนะที่เราไปซื้อมายังเหลืออีกหลายจุ่มเลยนะคะที่เรายังไม่ได้แกะก็รอดูคลิปหน้ากันด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่
งั้นสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย